ที่น่ารักที่สุด
ดูสิเจอเพื่อนมินนาด้วยแหละ
กระต่าย สัตว์ที่น่ารักที่สุดคือกระต่าย
น่ารักอ่ะ
ตูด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 อุ้ยดูตูด
อ่ะมันซุกแล้วว่ามันไก่กระตักกระตัก
อันนี้คือฟาร์มไก่นะคะ ไก่ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ ไก่ประตูหางดำอันนี้ไก่ประดูหางดำ อ่ะใช่ไหมมีน้ำหมูดำเชียงใหม่เหรอ
อ่า
โอ้น่ารักอ่ะโอ้ยหมูนอนนึกว่าหมานอน
เฮ้ย
ตอนแรกเขานึกว่าหมานอนอ่ะ
กำ
โอ้โห
อันนี้คือฟาร์มโคนมนะคะ โอ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย กลัว
สวัสดีจ้าน้องวัวทำอะไรอยู่
น่ารักอ่ะ เฮ้ยขอจับหัวหน่อยได้ไหม
พี่กิฟพี่กิฟสวัสดีครับพี่กิฟ
ไร อีเกมที่ไหนเล่า
บ้าเหรอ
กลัว
อาชีเตยเซนโอ้ยปังปอนบ้าง ไอ้แล้วยังไม่บังเขาอีกเหรอ
ไงอยากลูบหัวจังเลยอ่ะลูบได้ไหมอ่ะยูยู
<laughs>
ไม่เป็นไรเนาะ
ให้กินขอรูปหน่อย
ไม่เป็นไรน้องวัว
แล้วก็บังเขาอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเขาอยากรูปตัวนั้นมากกว่าน่ารักดีอ่ะปอนปอกปอลองรูปดิ
รูปดี
ไม่น่ารัก
เขาจะไม่เข้าใกล้สัตว์มากเพราะเขาเป็นภูมิแพ้
เสียรูปดิ
งั้นไปฟาร์มต่อไปกันเลยอันนี้คือฟาร์มแพะนะคะ
แพะ
ยี่สิบบาทไม่น่ารัก อ้าน่ารักอ่ะ
เฮเลนีนาแพ้ก็น่ารักอยู่นะ
โอ้ยแพะน่ารักจังเลย จิ๊บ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 เอ้ยไม่ใช่ไก่เลย อ่าไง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 น่ารักจังเลย แบะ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 
นี่เป็นแพะเพศผู้ลูกผสมเป็นตัว
แบะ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 อ่ะแล้วมันเพศเมียไม่ใช่เหรอ อันนี้เพศผู้ของแท้เอามันอืดด้วยอ่ะอืดอืดอืด
เฮ้ยไม่อือแล้วฉี่เลยมาดูแพะฉี่กัน
แพ้ฉี่ ไอ้แพ้ฉี่
เฮ้ย
เฮ้ยดูตามันสิทำไมอ่ะน่ารักอ่ะ
ตาน่ารัก
อยากลูบหัวมันยังไงอ่ะ อ้ายน่ารัก
เฮ้ยเราจะให้นมแพะดีไหมอ่ะ
แล้วแต่จะ
โอ้โอ้โหยืนยืนยืนได้ด้วย
เป็นแพะกึ่งเนื้อกึ่งนมพั
เย
ฒนาสาย้พันธุ์
มีแพะให้กินนม
ป๊อกป๊อกถ่าย
นี่ป้อนเลยป้อน
แล้วก็มาจากแพะอีเป็นแพะอียิปต์
อ้าว เฮ้ยน่ารักอ่ะ ขึ้นมาเยอะแยะเลย
เดี๋ยวก่อน เอาให้อีกตัวหนึ่งมั่งเกียวไอตัวด้านหลังอ่ะเนี่ยเนี่ย
ไอตัวเนี้ย
เฮ้ยอย่าแย่งกันสิ
แย่งกันเลย
อ้าว
เอา ไอตัวนี้น่าสงสาร
งั้นไปละอ่าไก่ไก่ไก่โลไทยปะปะทุถัด
อุ้ยไก่ตัวนี้สีสวยอ่ะ
ใช่ปะ ปะทุสัตว์น่ารักอ่
โอ้อยู่ปออย่างคะลูก เงียบ กินข้าวหรือยังลูกไก่มา โอ้ตายละ ว่าใดคะลูก
น่า
วันนี้กลางถ้าจะหนักเอาอย่างมากลางกลางอะลูก
stop ก่อนนะ ก็นั่นดิเกมอะไรไม่รู้แต่ stop ก่อนนะคือช่วงภาคนะ
อย่าเงียบ เออ
อะไรอะเอ้ยเจ้ามนุษย์
เออชูมือหน่อยแล้ว
ทำอะไรของแกเนี่ยเจ้ามนุษย์ ไอ้ยน่ารักจังเลยอะโอ้ย
เออ
อ่ะ <laughs>